ท้องป่อง พวกนั้นเขาไม่ได้เจาะหนามอะไปซื้อยาเฉยๆ
อืม
ครั้งที่แล้วก็ไปซื้อยาเฉยๆ
มันก็หายได้เองแหละแต่ว่าผมไม่รู้มันเป็นอะไร ถ่ายพยาธิล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
ฮะ
ถ่ายพยาธิล่าสุดเมื่อไหร่
สามเดือนแล้วมั้งเคาะออกมาสิบแปดตัวน่ะ
อืม น้ำหมดแล้ว
พยาธิออกมาสิบแปดตัวนะหมอ
เรา
ฉันฉันนับเลยนะแล้วก็ให้เพื่อนเพื่อนดูตกใจกันนะ
เราได้ถ่ายพยาธิแล้วเนาะ ถ่ายล่าสุดเมื่อสามเดือนที่แล้วใช่ไหม
จ้ะมันมันเป็นยาเม็ดธรรมดา
เสร็จแล้ว
หมอคิดว่ามันต้องเป็นอีกไหมพยาธิ
เป็นอีกน่าจะเป็นพยาธิด้วย
กี่เดือนล่ะถึงจะต้องทายอ่ะ
ฮะ
ทายพยาธิกี่เดือนครั้ง
ตอนนี้สองเดือนถ่ายทีนึงก็ได้ครับทุกสองเดือนถ่าย
ไอ้พวกยาแท่งๆนะนะ
อืม
ที่มันเป็นแท่งๆ
ใช่เสร็จแล้ว พี่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตะลินแป้งก่อน ลืมลืมลืม โอ้ยังมีไหลอยู่เลย
<laughs> เดี๋ยวก็หายแล้ว หมอมาช่วย
เอาละ
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีไม่ได้แล้ว <laughs> มาหาแม่เร็ว หาแม่เร็วหาแม่เร็วเร็ว อ่า คนเก่งคนเก่ง เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย อันนี้หมอจะให้ยาไว้กินใช่ปะ
ให้ด้วยครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายพยาธิหมอต้องให้เราซื้อเพิ่มนะการถ่ายพยาธิ
จ้ะ
เพราะว่าคิดว่าน้องเขาก็เหมือนตับไม่ดีด้วยอ่ะ ท้องไม่ซีบเนาะ
ท้องไม่ฟีบ
อ่ะเดี๋ยวมียา